บางอย่างที่มันเกิดขึ้นในยุคของการชุมนุมกลุ่มคนอยากเลือกตั้งหรือเรียกว่ายุคการชุมนุมทั้งหมดในยุคคสช.เลยก็ได้ไม่ว่าจะเป็นการชุมนุมของนักศึกษาที่ออกมาต่อต้านการรัฐประหารนะคะการรณรงค์โหวตโนพรบประชามติรัฐธรรมนูญซึ่งหลายคนก็ลืมไปแล้วกับการชุมนุมของกลุ่มคนอยากเลือกตั้งเนี่ยมันอยู่ในบริบทเดียวกันก็คือบริบทของการมีรัฐบาลทหารเบ็ดเสร็จหรือว่าอยู่ใน ระบบจะเรียกว่าระบอบคสช.ก็ได้คสช.เป็นยังไงก็คือในตอนนั้นเนี่ยมีการห้ามการชุมนุมเกินห้าคนอยู่เลยเพราะฉะนั้นมันจะมันจะต่างจากบริบทอื่นๆที่อยู่ภายใต้รัฐบาลพลเรือนในยุคของคสช.มีการออกกฎหมายนอกจากคำสั่งคสช.เป็นร้อยๆฉบับแล้วเนี่ยก็ยังมีการเกิดขึ้นของพรบการชุมนุมสาธารณะ ซึ่งตรงนี้ยังเป็นมรดกตกทอดมาถึงตรงนี้มันทำให้การจัดการชุมนุมเนี่ยเป็นไปด้วยความยากลำบากขึ้นและมันทำให้การตั้งข้อหาเป็นไปด้วยความง่ายดายขึ้นนะคะ รวมถึง โอเคพรบประชามติด้วยซึ่งก็เกี่ยวกับการรณรงค์เช่นกัน ซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันทำให้บริบทของในยุคคสช.เนี่ยการชุมนุมไม่สามารถที่จะเกิดขึ้นเป็นสเกลใหญ่ คนที่มาเข้าร่วมจะรู้ว่าเมื่อมาก็จะถูกดำเนินคดีทันทีปรากฏการณ์แรกของการใช้อาวุธแบบใหม่หรือจะเรียกว่าความรุนแรงรูปแบบใหม่ก็ได้นะคะเราจะไม่เห็นว่ากลุ่มคนอยากเลือกตั้งโดนเอาปืนมาจ่อหัวโดน sniper ยิงหรือโดนยิง ระเบิดอะไรก็ตามแต่เราจะเห็นว่ากลุ่มคนอยากเลือกตั้งออกมาครั้งแรกเนี่ยด้วยโทรโข่งสองตัวแล้วก็ชุมนุมกันเนี่ยตรงข้างหน้าตรงหอศิลป์ตรงนี้ค่ะสกายวอล์กแล้วก็อยู่กันแบบประมาณสองชั่วโมงเพื่อจะตะโกนว่าอยากเลือกตั้งอยากเลือกตั้งแล้วก็อ่านแถลงการว่าอยากเลือกตั้งปรากฏว่าเกิดคดีแรกคือ เอ็ม บี เค สามสิบเก้า ตอนนั้นเป็นที่ฮือฮาตกอกตกใจกันมากในขณะที่สิ่งเหล่านั้นถึงวันนี้เนี่ยกลายเป็นความเคยชินแล้วอันนี้คืออยากสิ่งที่โบอยากจะไฮไลท์ให้เห็นว่าเป็นครั้งแรกที่ผู้ชุมนุมธรรมดาธรรมดาไม่ใช่แกนนำก็ถูกดำเนินคดี ในขณะที่ในยุคก่อนๆเนี่ยเขามีการใช้ความรุนแรงต่างๆและการตั้งข้อหาเนี่ยมักจะเกิดขึ้นเฉพาะกับแกนนำแล้วก็จำนวนคดีมันจำกัดแต่แน่นอนก็เป็นคดีหนักนะคะแต่ในยุคคสช.เป็นครั้งแรกที่การชุมนุมที่สงบมากๆอย่างเช่นเด็กมานั่งกินแซนด์วิชหรือนั่งอ่านหนังสือเพื่อประท้วงก็ถูกตั้งข้อหาขัดคำสั่งคสช.อะไรแบบนี้ดังนั้นกลุ่มคนอยากเลือกตั้งจึงมีคดีรวมกันทั้งหมดเนี่ยหก หกคดีจากการชุมนุมประมาณ เจ็ดแปด ครั้งนะคะถ้าไล่เรียงเร็วๆก็มี เอ็ม บี เค สามสิบเก้า อาร์ ดี เอ็น ห้าสิบ Army ห้าสิบเจ็ด ชุมนุมหน้ากองทัพบกนะคะ ยู เอ็น หกสิบสอง ที่โดนจับหน้า ยู เอ็น พี ที วาย คือพัทยา เจ็ด แล้วก็ ซี เอ็ม ยู หก คดีเหล่านี้จะมีชื่อเรียกเป็นตัวย่อของสถานที่และตัวเลขข้างหลังเนี่ยคือตัวเลขของคนที่ถูกดำเนินคดี เมื่อเอามาบวกกันทั้งหมดก็จะเห็นว่าเป็นจำนวน สอง ร้อยยี่สิบเอ็ด คน นั่นคือบริบทของการชุมนุมในยุคนั้นนะคะ ก็คือมีการใช้สิ่งที่เราเรียกว่า judicial harassment หรือว่าการคุกคามโดยใช้กฎหมายเป็นเครื่องมือ หรือบางคนเรียกว่า สแลป นะคะ Strategic Lawsuit Against Public Participation ก็คือการเอาตั้งข้อหาปิดปากเพื่อให้คนเนี่ยไม่กล้าเข้ามามีส่วนร่วม สิ่งนี้เป็นมรดกมาจนถึงทุกวันนี้ที่เราจะเห็นว่า น้องๆที่ออกมาเคลื่อนไหวเนี่ยก็โดนดำเนินคดีและล่าสุดแม้แต่เด็กมัธยมก็ถูกดำเนินคดี แล้วโบคิดว่าอันนี้เป็นเป็นเป็นหัวใจที่เราจะต้องมองว่าเป็นปัญหา ว่าเราจะแก้ไขยังไงพรบชุมนุมต้องถูกแก้ไขโดยด่วนนะคะเพื่อไม่ให้รัฐเอามาใช้เป็นเครื่องมือ แล้วก็วัฒนธรรมของการใช้เครื่องหมายปิดปากประชาชนเนี่ยต้องถูกแก้ไขโดยด่วนนะเหลืออีกหนึ่งนาทีนะคะสิ่งที่อยากจะบอกว่าเป็นบริบทเฉพาะของการชุมนุมในยุคคสช.ก็คือบทบาทของสื่อ การปิดสื่อ เกิดขึ้นในสเกลที่มโหฬารมากนะคะ Peace ที วี นี่ถูกปิดเป็นเดือนเดือน Voice ที วี ถูกปิดไป ยี่สิบเอ็ด ครั้ง ที่จำจำนวนครั้งได้เพราะว่า Voice ที วี ช่อง ยี่สิบเอ็ด แล้วก็ถูกปิด ยี่สิบเอ็ด ครั้งพอดีนะคะ มันก็ทำให้พลังของผู้ชุมนุมเนี่ยไม่ไม่ขยายตัว เนื่องจากว่าการสื่อสารมันไม่เกิดสื่อมวลชนมีความหวาดกลัว แล้วก็แต่ความพิเศษอีกอย่างหนึ่งของการชุมนุมครั้งนั้นก็คือว่า ข้อเรียกร้องมันเรียบง่ายอะค่ะคือเราเรียกร้องการเลือกตั้ง เราจึงไม่ได้มีแรงปะทะจากประชาชนที่เป็นฝักฝ่ายมากนัก แต่ว่าศัตรูของเรามันชัดเจนว่าโอเคคือรัฐบาลทหารที่เลื่อนเลือกตั้งมาแล้วห้าครั้งแล้วไม่ยอมคืนอำนาจสักที นั่นก็คือ บริบทของของการชุมนุมรอบนั้นค่ะ เดี๋ยวค่อยมาพูดถึงความรุนแรงในแบบอื่นๆนะคะ ว่าอยากจะจะย้ำประเด็นนิดนึงว่าเวลาที่ เราหรือว่าคนที่มีประสบการณ์มากกว่าเราเนี่ยมองก็โดยเฉพาะเมื่อผู้ชุมนุมเป็นเยาวชนเนี่ยความรู้สึกอยากปกป้องมันเยอะ ก็เลยจะมีการพยายามปรามพยายามเตือนค่อนข้างเยอะจนกระทั่งมันเกิดการเตือนในลักษณะเหมือนกับเราเตือนเตือนผู้หญิงอะว่าอย่าแต่งตัวอย่างนี้นะเดี๋ยวจะถูกข่มขืนอย่าทำแบบนี้นะเดี๋ยวเขาจะรัฐประหาร วัฒนธรรมตรงนี้อาจจะต้องค่อยๆพยายามฝืนใจที่จะที่จะเปลี่ยนไม่ไม่ไม่เตือนอะไรที่เป็นลักษณะนี้ว่าการการเตือนคนคนหนึ่งกลับไปสนับสนุนเหตุผลในการละเมิดของอีกฝ่ายหนึ่งอันนี้โบก็ต้องเตือนตัวเองด้วยเหมือนกันเพราะว่าในบางมุมเราก็มีความรู้สึกแบบนั้นอยู่นะคะโบสนับสนุนประเด็น ของของคุณสาธิตที่พูดถึงเรื่องของสื่อ แล้วก็เวลาที่ความเกลียดชังมันถูกปลุกปั่นไปทุกวันทุกวันเนี่ยมันมันฝังลึกแล้วมันนำนำมาสู่ความรุนแรงอีกรูปแบบหนึ่งที่ไม่ใช่แค่ความรุนแรงโดยรัฐแล้วแต่เป็นความรุนแรงในระดับบุคคลนะคะทุกท่านพูดภาพใหญ่ไปแล้วโบอาจจะขอพูดภาพเล็กๆเลยว่า ความรุนแรงที่เกิดขึ้นกับเยาวชนเนี่ยมีทั้งความรุนแรงในโรงเรียนจากการที่คุณครู พยายามที่จะละเมิดสิทธิในการแสดงออกของนักเรียนนะคะและในวันนี้เนี่ยมันลงไปถึงความรุนแรงในบ้านหรือที่เราเรียกว่า domestic violence เป็นความรุนแรงในครอบครัวแล้วอะ ว่าพ่อแม่ที่ไม่เห็นด้วยกับการแสดงออกของลูกเนี่ยเริ่มจะมีวิธีการลงโทษต่างๆนานาที่จริงๆแล้วมันเป็นความรุนแรงตัวอย่างเช่นงดค่าขนมไม่ให้เบี้ยเลี้ยงไปโรงเรียนขู่ว่าจะไม่จ่ายค่าเทอมแล้วก็จะให้เด็กจ่ายค่าน้ำค่าไฟเองเนี่ยมันมันเกิดขึ้นแล้วแล้วโบคิดว่าสิ่งเหล่านี้มันจะเป็นบาดแผลในระยะยาวแล้วมันไม่เป็นผลดีกับทั้งพัฒนาการในในระดับตัวบุคคลแล้วก็พัฒนาการของประชาธิปไตย นะคะสิ่งเหล่านี้มันก็เกิดขึ้นจากการจากการปั่นของสื่อด้วยส่วนหนึ่งแล้วก็จากการ ปลุกปั่นของแต่ละฝ่ายเองนะคะเราต้องยอมรับว่ามันไม่มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่บริสุทธิ์ผุดผ่องนะคะสายเหี่ยวเนี่ยมีอยู่ในทุกกลุ่ม และแม้แต่ในแนวร่วมของฝ่ายที่เราเรียกว่าประชาธิปไตยเองเนี่ยโบก็เห็นนะคะว่ามีบางคนที่มีอิทธิพล แล้วอาจจะอยู่นอกเหนือจากการเอื้อมถึงของกฎหมายแล้วเขาก็พยายามที่จะสร้างความเกลียดชังในบางรูปแบบแล้วก็มีอิทธิพลมากด้วยนะคะไม่ว่าจากจากการปล่อย fake news ต่างๆจากการ ยกระดับความเกลียดชังหรือความโกรธแค้นที่มันมีอยู่เพราะฉะนั้นสิ่งที่จะปกป้องคุ้มครองเราได้จากความรุนแรงในระดับเหล่านี้ที่เราไม่ได้พูดถึงปืนหรือระเบิดซึ่งโบไม่คิดว่า รัฐจะกล้ามาใช้ในรอบนี้แล้วนะคะโบคิดว่ามันคือความรุนแรงจากการที่เราไม่รู้เท่าทันและเรามีความรู้สึกที่รุนแรงต่อกันจนกระทั่งสามารถให้เราเนี่ยพูดจาทิ่มแทงกันทุกวันและจนณวันหนึ่งเมื่อองค์ประกอบต่างๆมันลงตัวมันก็อาจจะเกิดความรุนแรงทางร่างกายขึ้นมาตรงนี้ต่างหากที่เราต้องระวังเพราะฉะนั้นอีกคำหนึ่งที่อยากจะโยนเข้ามาก็คือคำว่า media literacy หรือว่าความรู้เท่าทันสื่อดังนั้นวันนี้วันนี้เนี่ยองค์กรอีกองค์กรหนึ่งที่เราอาจจะพูดถึงน้อยหรือเรียกร้องเขาน้อยไปสักนิดหนึ่งก็คือองค์กรสื่อว่า คุณพร้อมรับมือกับ บริบทเดี๋ยวพี่พี่แยมอาจจะได้มาเสริมตรงนี้คุณพร้อมรับมือกับสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นในสังคมหรือยังที่ความรุนแรงมันมาในรูปแบบใหม่อ่ะ มันมี online harassment นะคะมันมีวัฒนธรรมอำนาจนิยมที่ที่มีอยู่กับเรามานานแล้วแต่มันเกิดถูกยกระดับขึ้นมาอย่างเช่นในโรงเรียนเนี้ยมันชัดนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้สื่อจะมีบทบาทยังไงสื่อจะป้องกันตัวเองยังไงแล้วทำให้สื่อสามารถทำหน้าที่ได้อย่างเต็มที่โดยเฉพาะเมื่อมีการโยนประเด็นที่แหลมคมเข้ามาในสังคมอย่างเช่นประเด็นการปฏิรูปสถาบันพระมหากษัตริย์สื่อทั้งหลายเนี่ยก็อยากจะรายงานแต่ก็รู้สึกไม่มั่นใจว่าแค่ไหนจะพอดีตรงนี้องค์กรสื่อต้องต้องต้องยื่นมือเข้ามาแล้วก็นอกจากจะรักษามาตรฐานก็ต้องยกระดับมาตรฐานด้วยว่าเราจะรายงานยังไงให้มันสามารถที่จะนำพาสังคมไปสู่ไปสู่จุดที่ทุกๆคนเนี่ย พอใจนะคะสุดท้ายก็อยากจะฝากไปถึงเป็นข้อเสนอต่อต่อผู้ที่กำลังทำการเคลื่อนไหวอยู่ก็ได้แล้วก็บอกว่ามีคนพูดถึงน้อยส่วนใหญ่ก็จะปรามรัฐบาลกันจริงๆแล้วม็อบเนี้ยมีลักษณะหนึ่งคือเอ่อเนื่องด้วยว่าเป็นม็อบที่มีเยาวชนมีภาพเป็นแกนนำเนี่ยความรู้สึกอยากปกป้องมันมาได้หลายแบบไปจนถึงระดับที่ว่าบางทีก็วิจารณ์กันยาก เกิดคำพูดที่ว่าเออม็อบนี้ก็แตะไม่ค่อยได้เนอะไม่ค่อยมีใครกล้าเตือนพอมีคนเตือนขึ้นมาเนี่ยก็จะโดนทัวร์ลงนะคะซึ่งโบก็คิดว่ามันก็เป็นบรรยากาศที่โบก็รู้สึกว่ามันก็ไม่ได้สร้างสรรค์แล้วก็อาจจะไม่ได้เป็นผลดีต่ออ่าต่อเยาวชนนักถ้าเกิดว่าเขาจะถูกแบบปิดกั้นในลักษณะนี้ปกป้องจากการถูกวิพากษ์วิจารณ์โบว่ามันไม่ใช่นะคะอย่างหนึ่งที่อาจจะฝากไปถึง ขบวนการของเรานะพูดถึงเพราะโบก็โบก็ถือว่าโบก็เป็นแนวร่วมอยู่เนี่ยก็คืออย่าปฏิเสธกลไกรัฐสภา อย่าปฏิเสธที่จะรับฟังบริบทรอบด้านที่ที่ที่มันเกิดขึ้นณวันณวันแรกที่คุณเริ่มชุมนุมบริบททางการเมืองมันอาจจะเป็นแบบหนึ่งช่วงกลางของการชุมนุมภาคการเมืองเขาเริ่มออกมาตอบรับวาระของผู้ชุมนุมประเด็นของผู้ชุมนุมแล้วเนี่ย ทัศนคติของผู้ชุมนุมหรือยุทธศาสตร์ของเรามีการปรับหรือเปล่าหรือว่าณวันแรกของการชุมนุมเราออกมาด้วยความโกรธแค้นแค่ไหนเราคิดว่าเราต้องคงระดับความโกรธแค้นนั้นไปจนถึงวันสุดท้ายบอกก็ว่ามันไม่ใช่ถ้าเกิดว่ากลไกและเครื่องมือต่างๆทางรัฐสภาหรือกลไกต่างๆที่มีอยู่ในสังคมและเสียงของสังคมเขาเริ่มจะตอบรับเราเริ่มจะพูดภาษาเดียวกันได้แล้วเนี่ย ท่าทีของการรับฟังมันก็ต้องเกิดจากกลุ่มของผู้ชุมนุมด้วยคือเราไม่ได้ว่าเรียกร้องว่าเราเรียกร้องใครแล้วเขาต้องฟังเราฝ่ายเดียวเราก็ต้องรับฟังเช่นกันเพราะฉะนั้นโบคิดว่ากลไกของสภาก็สำคัญนะคะ อีกคนอีกกลุ่มหนึ่งสุดท้ายแล้วที่จะพูดถึงละกันที่จะมีบทบาทเป็นอย่างยิ่งในการแก้วิกฤตครั้งนี้ก็คือสว จริงๆแล้วที่มาของท่านมีชอบอันนี้โบยืนยันนะคะแต่ในเมื่อรัฐธรรมนูญกำหนดให้อยู่ตรงนั้นแล้วเนี่ยโบคิดว่าสวมีส่วนนะคะที่จะทำให้การเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนผ่านไปสู่รัฐธรรมนูญฉบับใหม่หรือกฎกติกาที่มีฉันทามติร่วมกันในสังคมเนี่ยเกิดขึ้นได้หรือไม่เนี่ยก็อยู่ที่มือของสวว่าจะเป็นมือแห่งการเปิดทางหรือเป็นมือแห่งการสกัดกั้นก็อยากจะฝากไว้เท่านี้ค่ะ นักศึกษาถามว่าการพูดถึงสถาบันกษัตริย์จะเป็นต้นเหตุแห่งความรุนแรงใช่หรือไม่ก็ต้องตอบว่ามันจะเป็นเช่นนั้นถ้าเกิดว่ารัฐไม่มีวุฒิภาวะในการรับฟังนะคะ มันมีคำถามซ้อนมาอีกอันหนึ่งก็คือว่าแล้วประชาชนพูดถึงสถาบันกษัตริย์ได้หรือไม่ก็ยืนยันว่าพูดได้แล้วแล้วระบบก็เคยพูดมาแล้วแต่เนื่องจากเราพูดด้วยท่าทีที่โตรงไปตรงมานะคะแต่ว่าพูดด้วยความให้เกียรติเนี่ยมันก็ไม่ได้เป็นที่ตื่นเต้น โบอยากจะย้ำตรงนี้ค่ะว่าในเมื่อสถาบันกษัตริย์เป็นสถาบันที่อยู่คู่สังคมเป็นเป็นส่วนหนึ่งในวัฒนธรรม ไม่ว่าเราจะหัวก้าวหน้ายังไงเราต้องยอมรับว่ามันเป็นส่วนหนึ่งในวัฒนธรรมของคนไทยแล้วมันก็มีปู่ย่าตายายที่เขา ที่เขาจะรู้สึกสะเทือนใจถ้าเราพูดถึงด้วยท่าทีที่ที่ไม่ให้เกียรตินะคะ ดังนั้นมันก็พูดได้ค่ะ แต่ว่าพูดด้วยท่าทีอย่างไรเนี่ยสำคัญไม่แพ้พูดด้วยเนื้อหายังไงนะคะ เราจะเล่นมุกเล่นสนุกอะไรบนโลกออนไลน์เนี่ยโอเค ถ้าคุณไปอยู่บนเวทีใหญ่ แล้วคุณไปเล่นอะไรที่มันรุนแรงเนี่ยมันมันทำร้ายจิตใจคนร่วมชาติ มันก็เหมือนเราอยู่ในบ้านเดียวกัน แล้วเราแล้วเราอยากจะทำร้ายจิตใจปู่ย่าตายายเราไหม มันมีมันมีวิธีที่จะพูด แล้วก็หลีกเลี่ยงการ endorse หรือการไปรับรองการสื่อสารที่มันเป็นในลักษณะ กล่าวหาเลื่อนลอย หรือดูหมิ่นศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ ซึ่งการสื่อสารในลักษณะนั้นทำกับใครก็ไม่สมควร